สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยา ชาแนล บ้านซอนะคะ นี่ก็เตรียมใส่บาตรเช้านี้นะคะ ที่หน้าบ้านนะคะ ค่ะ วันไหนไม่ติดภารกิจนี้ก็จะใส่บาตรนะคะ ทุกเช้านะคะ ค่ะ สะสมบุญวันละนิดนะคะ ได้บุญร่วมกันนะคะ FC ทุกท่านนะคะ ก็นิดก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณแม่สาครนะคะ มูลสุวรรณนะคะ ที่เป็นเจ้าภาพนะคะ <laughs> ซื้อเค้กให้เมื่อวานนี้นะคะ มอบให้ป้าแตนแล้วก็ผู้ใหญ่วานิชนะคะ เดิมทีนิดก็ตั้งใจนะคะ ไปเซอร์ไพรส์วันเกิดป้าแตนนะคะ ว่าปีที่แล้วนิดก็ไปนะคะ พอดีคุณแม่สาครก็เลยบอกว่าคุณแม่จะซื้อเค้กให้นะคะ สนับสนุนเค้กให้ ซื้อให้ทั้งผู้ใหญ่แล้วก็ป้าแตนนะคะ เมื่อวานนี้ก็ขอขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ แล้วก็ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณแม่นะคะ ที่ให้นิดเป็นสะพานบุญให้นะคะ มอบเงินนะคะ ก็มาร่วมโมทนาบุญนะคะ ตั้งต้นเป็นเค้าให้กับคุณลุงนะคะ แล้วก็ร่วมนะคะ ที่จะมาเป็นผ้าป่านะคะ ร่วมผ้าป่าสามัคคีที่โรงเรียนสรศรีเราในวันที่ 13 ที่จะถึงนี้นะคะ ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ให้นิดเป็นสะพานบุญให้ มอบเงินให้คุณลุงเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณแม่เมื่อคืนนี้ แล้วก็ค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะ พี่แหม่มรถบ้านรถบัสนะคะ หรือว่าพี่สุภาพนะคะ จันแก้วนะคะ ที่เป็นเจ้าภาพในซื้อเครื่องเสียงให้โรงเรียน แล้วก็สมทบนะคะ บุญในผ้าป่าสามัคคีนะคะ สรศรีนะคะ คืนสู่เหย้าบ้านซอด้วยนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณแม่สาคร มูลสุวรรณนะคะ ขอบคุณพี่แหม่มบ้านรถบัสนะคะ แล้วคุณพี่นะคะ ชื่อจริงนะคะ พี่สุภาพนะคะ จันแก้วนะคะ ก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยปกปักรักษานะคะ ครอบครัวของท่านทั้งสอง ให้มีความสุขความเจริญนะคะ คิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนานะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง มีความสุขมากๆนะคะ นี่ก็ทำบุญนะคะ เผื่อด้วยนะคะ คุณแม่สาครแล้วก็คุณพี่แหม่มบ้านรถบัสนะคะ สาธุสาธุนะคะ ได้บุญร่วมกันนะคะ คุณพี่นะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ให้นิดเป็นสะพานบุญให้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ได้บุญร่วมกันนะคะ แม่สาคร มูลสุวรรณ พี่แหม่มบ้านรถบัสนะคะ ค่ะ เราก็ไปใส่บาตรร่วมกันเลยนะคะ นี่หน้าบ้านนะคะ
อายุ วัณโณ สุขัง
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Iminā sakkārena jaya jaya pāricchedanagarājamahālābhaṃ pasiddhi me nāma nāgo iriyā metteyyo bodhisatto namo buddhāya.
โอปาริจิต เพ็ญเพียงพระนาโค เตโชนาคไทย ย่อไหว วางเสียน เวียนมาลาหอมหอมกลมพวมบาดาล สมสิงสัก
เดือน แต่ละเดือนก็พอสำนั้น
การถวยฟ้า
ออกงานสังคมทุกวัน รู้สึกว่ามันบ่พอใส่ซอง คิดไปคิดมาบางเทื่อผู้ขารู้ตัวเจ้าของ ที่ดินไรน่าจะต้องตั้งแต่หาเสียงบ่ทันได้ไทย แต่บ่เป็นหยังขอทำหน้าที่ ได้ใส่ ที่สัก สมเกียรติครับเขาเอิ้นว่าผู้ใหญ่ พี่น้องทุกคน
ย่อยืนยังถลังนคร้บาดาลย่อยืนยังถลังนครบาดาลสุรเสียงไข่ตานสิเสินขันนาคา
ขอจงได บ้านในเมืองไทย ต้องมีผู้ใหญ่ ไว้เป็นผู้ นำ
ปูปาริจิตนิมิตองค์สองงามจำปาดงพงเสือพงสถานก็เกิดวิมาน ตำนานนาคเรื่องลือ ถือสัจจาแม่นมันหมายเสินพระขวัญไทย แพ้หายคุ้มควง องค์นาคหลวงปวงเฮา
เกิน
กราบไหว
เดือ้น
ย่อมาลาไม่
แต่ละเดือนก็พอสำนั้น
บ้านไข่จอจีสิริวันทนังนอง
ออกงานสังคมทุกวัน รู้สึกว่ามัน
ของควรบู
บ่พอ ใส่ซอง
ชา
คิดไปคิดมาบางเทื่อผู้ขารู้ตนเจ้าขอัง
ว่ามา เดอพระขว ญเอ้
ที่ดินไรน่าจำนงตั้งแต่หาเสียงบ่ทันได้ไทย
ยโอ้
แต่บ่เป็นหยังขอทำหน้าที่
บัดนี้
ได้ใส่ ที่สัก
รัตนตยามณีดวงวิเศษปารบเหตุแห่งของโปปาริเจตนา
สมเกียรติศักดิ์ศรี เขาเอิ้นว่าผู้ใหญ่ พี่น้องทุกคน ขอจงได้สนใจ
คราช ผู้เป็นปราชญ์เม
บ้านในเมืองไทย
ธี
ต้องมีผู้ใหญ่
ผู้มีมุขามวเจเสียสลาดมาทุนบาทมหาราชเจ้าขึ้นยังเกลา
ไว้เป็นผู้ นำ
เนานางพระธงทองห้องปราสาทบาดาลวิมาน ทองพระโรงหงอาจมีเสนามาตย์บนฟ้าว ว่าเสิน
ครับ ขอสวัสดีพ่อพี่น้องชาวบ้านสรศรีทั้งสองหมู่นะครับเนาะ ในช่วงยามมื้อเช้า
เบิกบาย
วันจันทร์ที่
สี 7 เมษายน สุขหวานพระโพ
พ.ศ.
สู่เมืองแก้วโก
2568
ปาเสไสวามา
แจ้งข่าวๆ ให้พี่น้องทั้งสองหมู่ได้รับฟังรับทราบนะครับเนาะ อันแรกก็คือผมได้รับฎีกาจากวัดศรีสะอาดนะครับเนาะ ก็คือทางวัดศรีสะอาดเพิ่น แล้วก็พี่น้องบ้านม่วงนะครับ ว่าในการงานอายุวัฒนมงคลครบรอบ 83 ปีของพระครูพัชรกิตติคุณนะครับเนาะ หรือว่าพระครูลี อีกอย่างหนึ่งเพิ่นก็จะถวายโรงครัวนำนะครับเนาะ เพิ่นก็เลยกลับมาบุญมายังพี่น้องบ้านหมู่ 8 เฮานะครับเนาะ เพื่อไปร่วมบุญในงานมื้ออื่น คือในงานของมื้ออื่นจะมีตอน 9 โมงครับ มีฟ้อนรำฉลองโรงครัว แล้วก็ฉลองอายุ 83 ปีของเจ้าอาวาส
คืน
บ้านเชียง
เสียงพิณ
พระอาจารย์ปริญญานะครับ อาจารย์
ใส ของสนสาวเสือเกือกูลมูลนุนนำ วอนโปสู่คำ